ที่เพื่อนๆลงมา เล่นที่สวนหายใจ1 ชั่วโมงอดทนอดทนอีก2 วัน นะคะ2 วันอีก2 วัน เดินเล่นสูดอากาศหายใจ นะคะก็ อดทน ในระยะกักตัวนี้ก็คือ2 วัน 2 วันก็กลับบ้านแล้วค่ะ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนดู นะคะออกมาสูดอากาศหายใจเนาะ ไม่รู้จะทำอะไร พักผ่อนพักผ่อน <laughs> ถือโอกาส มา พักผ่อนนะคะมา Ferien มา holiday ก็มาพักผ่อนกักตัว เลยอีก2 วันอดทน แล้วก็จะเป็นอิสระแล้วแต่ ถ้าเรามาทำตามมาตรการ ในการกักตัวเราก็สบายใจใช่ไหมคะ เอ้ามีใครวิ่งข้างหลัง <laughs> jogging jogging exercise สามี exercise เหรอคะ แต่ Vivi นี่ก็จะ <laughs> ชนเส้น นะคะก็ออกมาสูดอากาศแล้วก็ขึ้นห้องค่ะเขาให้เวลาแค่1 ชั่วโมง ในการ กักตัว ก็จะมีพนักงานเอาเราลงมาก็มีพนักงานรับขึ้นไปข้างบน ก็ ถ้าเราทำตามขั้นตอนของ ระบบระเบียบนะคะเราก็สบายใจแล้วก็สุขภาพเราก็ดีนะคะใช่ไหมคะ แล้วก็หนึ่งเราจะได้สบายใจเรา ไม่ได้ติด เรามีการเทสเราเดินทางไปไหนเราก็จะต้องใส่แมส Vivi ถอดออกเดี๋ยวก็ใส่ <laughs> แต่นี่ยืนอยู่ที่สวนก็เลย เอาแมสออกนะคะเพื่อน นะมาอัปเดตให้ดู นะคะทุกวัน ส่งกำลังใจถ้าเราแข็งแรงออกกำลังกายเราแข็งแรงแล้วก็ต่อต้านทานอาหารให้เป็นประโยชน์ อดทนนะคะ บางทีอยู่ในห้องก็นั่นแหละ ก็มี YouTube <laughs> YouTube เป็นเพื่อนไง นะคะอดทน7 วันเหลืออีก2 วัน สู้ๆสู้ๆไปด้วยกันเพื่อนบ๊ายบาย ให้กำลังใจ Vivi หน่อยเด้อ